ทีมงานไปพัฒนาคลอง เขาไปกันหมดแล้วนี่ หลังเขา ตัดข้างในคลองนะคะ อบต.หมู่10ทางนู้นก็นู้นไกลๆ ผู้ใหญ่เก่า มองเห็นสีชมพูเล็กๆโอ้ขยายไม่ถึง โอ้เก่งมากผู้ใหญ่เก่าทุ่มเทมาก ทางนู้นคนเยอะแต่ตอนนี้มาประสานงานเพื่อให้ลงตัดข้างล่างบ้าง จะได้ดูสะอาด เขาจะได้เปิดน้ำให้ นี่เลยค่ะ นี่เลยลงล่างแล้วนะคะ สะอาด สวยงาม ไม่ผ่านไม่ได้ ต้องผ่านทำขนาดนี้ลงทุนขนาดนี้แล้ว สระแช่งเลยมันยังป่าสงวน ไม่ป่าดงสายทอได้โคลง <laughs> อบโตหำพดหำเราแต่ซุยเอ้ย นุ่งผู้ปองนะ หำจูบในอมซุยแค่น้องเฮ้ย เริ่มทยอยกลับกันมาแล้ว เกือบแล้ว เกือบจูบกันแล้วเกือบจูบกันแล้ว ผู้คนเริ่มทยอย กลับกัน ออกมาแล้วนะคะ รถรา คนเยอะมาก เฮ้ย เริ่มทยอยกันมาแล้วทางโน้นสะอาดแล้วเนาะ ดูสิคะ คนสว มีแต่วัยรุ่นเลยมาพัฒนาคลอง
ไอ้ตรงที่ได้ฉันอันนี้ได้โม
สิบายมันเอง ทางนี้ก็ดงสายทอถ้าฝนตกดีเห็ด เกิดดีค่ะ อุดมสมบูรณ์ ฮะแต่ฉันเรามาวิ่งเฮ้ย แต่ฉันเรามาวิ่งเฮ้ย นอเกิดพลากันนังไปช่วยพลาในปูปองเฮ้ยแต่ปูปองกี่ ห้ามพอดเฮ้ยนอนแต่ สมกับอบโต <laughs> จ้ะฮะ อ่ะ
ชุบทีนี้เฮ้ยนะ
<laughs> แต่ยังเดินใจเนี่ยมันสดับ
โอ้ใช่ เมียนเพลงจังไงเนี่ย
นี่ สเน่ห์ สามเครื่องเลย นี่ ปรับโมตะปีแคโนมันไม่มีใครลง อีน้องเวียนนุจ้อนะ นู่จ้อเฮยนู่เม่นบ่มปานปานนู่ นู่ปานปานลงต่อไปปูต่อไปตะซุยใครอะไรกันน้องนะ แม่น่ะก็ได้แม่นกัน
ใส่เฮ้ยบางตอบางมง
เอ้ย ต้องฟรีปากเนาะ <laughs> นี่เลยสามเครื่องลงแล้ว ทีนี้ ไม่ผ่านให้มันรู้ไปสิ อย่ามีรอบสองรอบสาม โอราเธอบาปคนเกาหลีเลย <laughs> นี่ไม่งามให้มันรู้ไปสิ คุณยายเอาวัชพืชออก เครื่องตัดเสร็จ ก็ต้องโกยออกนะคะ เลย3เครื่อง ตัดไล่กันมา ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ต้องการน้ำ ถ้าไม่งั้นกลัวว่าจะไม่ผ่าน เดี๋ยวเขาจะไม่เปิดน้ำให้ สุดยอดมากเลย โอ้โห น้ำตั้งหัวเข่า ผู้คนเริ่มทยอยกลับกันแล้ว มาถึงบ้านเจองานหนักเลย <laughs> โอ้โอ้ <laughs> นี่ก็ตัวช่วยอีก คนหนึ่งขึ้น คนหนึ่งลง เริ่มทยอยมาแล้วนะคะ ภาพคลองฝั่งนี้ รกมาก ทางนู้นลงตัดแล้ว นี่เลยค่ะ ทางนู้นสะอาดแล้วเหลือตรงนี้ เดิมนี่ก็แม่นลิงๆแต่เด้อเก่งนี่ น่ะ จอกกระเยบปันลา จ้าแม่หน่อยจึงตะตี เฮียนเตตึงแจพอง เฮโนบะในรถตุกัดทำไมตีดวะ เอโมปีทเวียระ จ้า หลังจากที่ลุยจาก งานยางทุกวันวันนี้มาลุยกับไมยราบ
ใช่แล้ว รุ่นนี้ก็ทำเป็นทุกอย่างอยู่แล้ว
สุดยอดนาข้าวก็สวย โอ้กระเม็ดกี หมดเลย
เนี่ยเธอจะเปลี่ยนที่ไหน
โอ้ มือยมลวิดมัดเฮยนี่ตะเวว แต่สะดอกคลางโนเตรปั้นปลาดงทรายทอเลย
น้องส่วนยางอมลงเพื่อนอย่าง น้ำมิด มิดที่รสชาติโมวิทะ เตรราเนบนเตรไม่มันมากัดมันดูแลคลาเตรแกยื้อวุย หนึ่งเจ ใจแต่โครงเกรเอาอยู่เลย
เนาะ คงไอ้ทเวียเรโนบะตกัดทำไม โอ้สโรมกับมัน
หมดเทกี่
เกือบสะอาดแล้วเหลือจุดนี้จุดเดียว โอ้ตกไข่นกเมียนนึกเต้านะ ไข่เปียงไป
แอล
ไข่นกเวแค่ อะไรนะ
จะเป็นคลองแล้วใช่ไหม
ใช่เกือบไม่ใช่
อ๋อ
ป่าดงสายทอแล้ว
ตอนมาใหม่ๆเหมือนกับไปดงสายทอเลยเนาะ
ใช่
โอ้โห
ใช่ค่ะตอนมาใหม่ๆดงสายทอ ตอนนี้จะเป็นคลองส่งน้ำแล้ว ใกล้แล้วเหลืออีก
เออน้องหอย
ยังจ้อตะบันเวียนโรยเลินเนาะ
ลองดูมันก็ไม่ได้
ร่วมด้วยช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จ เป็นคลองส่งน้ำแล้วไม่เป็นป่าดงสายทอแล้ว ไม่ผ่านให้มันรู้สิ
ไม่ผ่านไม่เปิดน้ำให้อ่ะ
ให้มันรู้สิ ขนาดดงสายทอยังเตียนไปแล้วนี่ เป็นคลองไปแล้ว คุณไม่เปิดน้ำให้มันรู้สิ
ตอนนี้เปิดยังไม่ได้ครับเครื่องซ่อมยังไม่เสร็จ ซ่อมเครื่องอีกครึ่งเดือน อะไรสั่งมายังไม่ถึงเลย
เสียอะไรไอ้ท่อมีสามบ่
ใช่
เสียไปสองเรือนหนึ่ง
ก็มันจะเสียตอนนี้ไง
<laughs> เสียไปสองเรือนหนึ่ง
ก็เปิดได้2 วันก็โอ้ยเครื่องเสีย
<laughs> สวยงามแล้ว
มันกลตรายตูมัน
โอ้ยหยับใหญ่เนาะ คำครั้งลังตุ้ยติดเลย
จุบพยายเอ้ยกระตุ้ยมันคลายจอ้
โอ
นี่ถนังลือถนัง
แม่โว้ยตอนลังพยายนกกระตุ้ยติ
ก็จมกันไหม
ช่วยแม่กระตุ้ยมันเกินพยาย
มันเมียนยืดรุดชื่อเลย จะมาได้ก็นานติ๊กเมียเงบเลยจะมาเด้อ
เฮ้เวียบาน ทนำนี่ในเรียบเฮยเวีย โนตาเตรให้
มันก็ใหญ่เนาะตุยนี่
จู้แหละกระตุ้ย
ไม่เป็นป่าดงสายทอแล้วตอนนี้